เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ช่องMAAJAIDUM มานำเสนอกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่ใหม่หรอกครับ มันมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วมันก็บรรจบมาเจอกันอีกแล้วครับ มาตามหลอกหลอนก็คือกิจกรรมทหารนั่นเอง ผมว่ามันคุ้มมากๆนะ ถ้าเกิดคุณร่วมกิจกรรมนี้นะ ส่วนคลิปนี้ผมเคยทำไปแล้วแหละ แต่ว่าคลิปของผมมันเริ่มหายากแล้วนะ เพราะว่ามันนานมากแล้ว ผมเลยได้โอกาสสร้างใหม่ให้คุณผู้ชมดู แล้วก็ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับ ว่า มันมีเพื่ออะไรนะครับทำไม ถึงมันมาอยู่ตามแมปนะครับ แล้วมันน่ารำคาญมากๆเลยที่เห็นคนโพสต์บอกกันอยู่นะครับ ว่ามัน น่าเบื่อมากๆ ทั้งระเบิดลงทั้งทหารเต็มแมปนะ ก็หนึ่งเลยครับ คุณกดไปที่รูปถ้วยนะครับ อันเนี้ย ผมว่ามันมีสิทธิ์ได้กันทุกคนนะ ถ้าเกิดคุณตั้งใจทำนะ และดูคลิปผมนะ กิจกรรมเนี้ยมันมีรางวัลแจกนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้ก็ เอาไปแชร์เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ดูคลิปของผมใหม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้สร้างใหม่แล้วเผื่อแบบว่าลืมๆกันนะ แล้วผมก็จะมีแบบบอกว่าตัวไหนให้อะไรบ้างนะ อันนี้แจกทั้งบูปินทั้งของแต่งปืนของแต่งเกราะนะ แล้วก็รวมถึง skill point ด้วยนะ เดี๋ยวเรา ค่อยไปพูดถึงตรงนั้นกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณร่วมกิจกรรมคุณก็จะได้รับบูปินตามอันดับตรงนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็ดูเอาเองนะครับ ตอนนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเหรียญพวกนี้หาจากไหน ไอ้แต้มพวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะ เราไปดูกันก่อนเลยครับว่าแต้มพวกนี้ทำอะไรได้บ้างนะ นอกจากคุณติดอันดับแล้วได้รับบูปินแล้วนะครับ อันเนี้ย มันก็จะสามารถเอาแต้มที่ว่าคุณเก็บเหรียญมาได้ เอามาแลกของตรงนี้นะ มันก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมมองว่าคุ้มสุดๆก็คือบูปินนะครับ100แต้มเนี่ย เราสามารถได้แลกได้วันละครั้งนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบมีแต้มเยอะแล้วมันเหลือเยอะจริงๆนะ คุณผู้ชมก็ ไปแลกตะวันมาครับ อันเนี้ย10อันต่อ10ตะวันนะ ก็คุ้มมากๆนะ เพราะว่า ในตะกร้านะมันแพงกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะว่ามันแพงกว่าเท่าไหร่นะ ดูนะครับ อันเนี้ย32ตะวันได้แค่20บูปินนะ แต่อันนั้นอ่ะ มัน10บูปินต่อ10ตะวันนะ คุณจะต้องหาแต้มตรงนี้เอามาแลกนะ มันก็คุ้มมากๆ ที่คุณผู้ชมแลกไม่ได้นะ ผมมีปัญหาเรื่องนี้มีคนทักมาบอกหลายรอบนะ ที่ว่าเรายังแลกบูปินไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องมีแต้มอย่างต่ำ 1,000 แต้มนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแต้มตรงนี้หาจากไหนนะ อย่างแรกเลยครับ ไปกลางกิวก่อนเลยครับ ตรงเนี้ย คุณผู้ชมอ่ะ ต้องเอาของมาให้ทหารนะ มันก็จำกัดอยู่นะครับว่าให้เท่าไหร่นะ ก็เลือกเลยครับว่าอันไหนมันง่ายสุดนะ อันนี้ผมคิดว่ามัน work นะ ผมก็เลยเอาอันนี้มาให้มันได้22เหรียญนะครับ มันก็จะมี แต้มที่ว่ามันส่งต่อให้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันส่งได้วันละ ไม่เท่าไหร่นะ ประมาณ50หรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงด้วย เมื่อกี้22เหรียญแล้วนะครับ อันนี้อีก16เหรียญนะ เดี๋ยวผมเอาอันที่ว่าผมคิดว่ามันง่ายที่สุดนะ ก็เลือกเอานะครับ โอเค ผมเอาบล็อกวูดมาให้ ตอนนี้เหลือแค่9เหรียญเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวที่ว่า ให้ง่ายๆกันนะ เดี๋ยวผมหาก่อน โอเค ตัวหนึ่งอ่ะ เราสามารถให้ได้เรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ มันให้ได้3รอบ โอเค เดี๋ยวผมขอค้าแป๊บหนึ่งนะ อย่างต่อไปนะครับที่มันคุ้มมากๆเลยก็คือการให้ของที่ NPC นะ อันนี้ก็จะได้เป็นแต้มพิเศษนะที่คุณได้เหรียญหรือแต้มเอามาแลกของนั่นเองแล้วก็ถึงคุณจะได้เหรียญมาแล้วนะครับ การที่ให้ของพวก NPC พวกนี้มันก็จะได้ของตอบแทนด้วยนะ บางตัวก็ให้บูปินของแต่งปืนของแต่งเกราะ แล้วก็รวมถึง skill point ด้วยนะ เดี๋ยวผมให้เป็นตัวอย่างนะว่าตัวไหนอ่ะมันแจกอะไรนะ แล้วก็ ผมจะเอาของที่แนะนำนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือนี่นะครับแผ่นเหล็กอันนี้นะ อันนี้ก็จะให้ประมาณ3กองนะ อันนี้ให้ประมาณ5กองนั่นเอง อันนี้ให้3กองกับอีก2กองกับอีกประมาณ10ชิ้นนะ ก็คือขึ้นกองที่3เราจะเสียผลประโยชน์ไป3ครั้งนะ เพราะว่า NPC วันหนึ่งนะครับ มันส่งได้แค่10ครั้งนะ เมื่อคุณส่งให้1กองนะครับ ก็คือ30ผืน มันจะนับเป็น1ครั้งนะ ถ้าเกิดคุณกดส่งไปนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างนะครับ กิจกรรมนี้คุณผู้ชมไม่ต้องรีบนะ ถึงมันจะครบ500คนแล้วนะครับ NPC พวกนี้มันจะไม่หายไปไหนนะ เหมือนกับแมปแดงนะ แมปแดงก็คือผู้ติดเชื้อมาระบาดในแมปนะ ที่คุณเห็นแมปสีแดงตอนลงฮอนั่นเอง อันนี้เป็นกิจกรรมทหารนะ อันนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบเลย เอาเท่าที่เรามีนะครับ เพราะว่าผมจะคราฟไอ้ผ้าเหลืองอันนี้มาให้ทุกๆวันเลยนะ จนจบกิจกรรมนะ กิจกรรมนี้ก็จะอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะ เพราะว่ายิ่งคนทำเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจบเร็วเท่านั้นนะ คุณผู้ชมก็อย่าพลาดตรงนี้ไปแค่1อาทิตย์เองนะครับ กิจกรรมนี้ผมก็ต้องพูดก่อนเลยนะครับว่า มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปต่อเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราเริ่ม อย่างต่อไปก็คือการส่งของให้เป็น NPC นะว่าตัวไหนแจกอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้อย่างละกองแล้วก็ทุกแมปเลยนะ โอเคไหม โอเค ตัวนี้นะครับ ผมจะให้อลูมิเนียมก่อนแล้วกัน มันก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมให้ครบก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันแจกบูปินนะครับ เพราะ ผมจะให้มันจนเต็มเลยนะครับ เต็มแต้มของมันก็คือ100,000นั่นเอง โอเค ตอนนี้เป็น 77,000 นะครับ ถ้าเกิดเราเอา อันนี้เข้าไป ยังไม่ครบนะ เราจะต้องเสียผลประโยชน์ไปถึง4กองเลยนั่นเอง เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปให้แล้วกัน น็อต4แฉกนะ น็อต4แฉกอันเนี้ยได้แต้มเยอะนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูกองนะ 40,000 แต้ม ก็คือคุณให้ไม่กี่ครั้งก็ครบแสนแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เหลืออีก ตอนนี้ก็เหลืออีก 20,000 นิดๆนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาให้ 20,000 นิดๆแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเสียอะไรมากมายนะ โอเค มันก็จะเกินมานิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวเนี้ยที่ผมให้เต็มเลยเพราะว่าอะไรนะ มันแจกบูปินนะครับ แล้วมันก็แจกเยอะด้วย ยังกับแบบว่าคุณทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะไปหมดนะ <laughs> ก็คือแบบ เนี่ย 5,000 ได้ 10 อันนะครับ ส่วน 10,000 20,000 ได้ 15 นะครับ แล้วก็ 50,000 ได้ 20 อันสุดท้าย 100,000 ก็คือ 25 นะ ก็ประมาณ 75 อันนะ ที่คุณได้ บูปินแล้วก็เหรียญด้วยนะครับ ตอนนี้คุณได้เหรียญมาเหมือนกันนะครับ ที่คุณส่งของให้ NPC เหรียญก็เอาไปแลกตรงในกิจกรรมได้เลยนะครับ ที่มันยังแลกบูปินไม่ได้นะ เพราะว่าคุณต้องมีแต้มอย่างน้อย 1,000 แต้มนะ ก็ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยว คุณผู้ชมส่งได้ถึง 1,000 อยู่แล้วครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำตามคลิปผมทั้งหมดนะ โอเค เดี๋ยวไปดู NPC ต่อไปดีกว่า จะได้รีบๆ เดี๋ยวผมส่งให้เร็วๆเลยนะ จะได้เป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกเลยครับว่ามันอยู่แมป Mount Snow นะที่ว่าเราไปส่งบูปินกันเมื่อกี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงเนินเขาตรงนี้นะ ทางขึ้นฮอด้านบนนั่นเอง ก็ตอนนี้มาถึงทะเลทรายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งดูกันสักกองหนึ่งว่ามันแจกอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ขอให้เป็นผ้าเหลืองแล้วกัน ง่ายๆเลย ผ้าเหลือง โอเค 20,000 ได้2ขั้นนะครับ ก็คือเราได้ของมา2ชิ้นรวมทั้งเหรียญด้วย เดี๋ยวเราเช็คกันนะว่ามันได้อะไรนะ เราก็กดดูที่นี่ได้เลยครับ อันนี้ได้ของแต่งเกาะครับ กับเหรียญอีก 35 เหรียญนะ โอเค เดี๋ยวไปป่าฝนกันต่อนะ เดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลย ส่วนจุดของทะเลทรายเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูปบ้านหลังสีเขียวๆเหมือนในแมปพวกนี้ครับ อยู่ตามบ้านตามแคมป์ในแมปนั่นเอง วิธีดูก็กดซูมเข้าไปอย่างนี้นะครับ NPC พวกนี้จะเป็นตัวสีฟ้าอ่อนนะเห็นไหม ที่อยู่ข้างๆตัวของผมนะ ไอ้พวกสีน้ำเงินนี่คือ quest map ปกตินะ ก็เดี๋ยวผมขอแทรกนิดหนึ่งนะครับ ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนทักผมมาเรื่องการหาทองทำยังไงนะครับ ก็ผมขอบอกงี้เลยครับ คุณต้องยืดหยุ่นในเกมนะ ในกิจกรรมนี้เห็นไหมที่ผมเอาของมาส่งๆเนี่ย ไอของพวกที่ว่าใช้ทำนะครับ คุณผู้ชมเนี่ย ไปสามารถเอาของที่ว่าทำพวกนี้ เอาไปขายในตลาดได้เลยนะตอนนี้ เพราะว่า ทุกคนต้องซื้อของเอาไปทำอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันใช้เยอะมากๆนะ ถึงผมจะแลกถึงจะฟาร์มมาเยอะแค่ไหนนะ เดี๋ยวพอมันหมดเราก็ต้องไปซื้อมานะ เพราะว่าเราหัวร้อนนั่นเอง เราอยากรีบส่งให้ครบนะ ที่ผมแนะนำนะครับ ก็ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนี่คุณผู้ชมก็ลองเอาของพวกนี้ไปขายนะ ถ้าเกิดคุณเอาไปขายเป็นผ้าเหลืองเลยไม่ค่อยออกนะครับ ออกแต่ออกน้อยมากนะ แต่ก็นานๆด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคนชอบซื้อของไปทำกันเองมากกว่านะ เพราะว่ามันคุ้มกว่านั่นเอง ก็คือเอาพวกของด้านล่างเนี่ยไปขายแล้วกัน ผมแนะนำนะ ผ้าเหลืองนะครับ อย่างแรก พวกสายเย็บผ้านี่โกงนะ บางผ้านี่ให้เป็น100ผืนต่อกองเลยก็มีนะ โกงจัด ก็ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็คือสปริงนะ สปริงเราสามารถ craft ได้เองนะ อันนี้ ลองเอาของตรงนี้ไปขายดูนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นหมด อันนี้ก็ซื้อที่กิวนะครับ ก็ลองไปซื้อที่กิวแล้วเอาไปขายดูนะครับ ก็ ลองเอาไปขายผมว่า work มากๆ หรือทำเป็นสปริงก็ได้ครับ อันนี้ถ้าเกิดมีคนแบบทองเหลืองจริงนะเขาซื้อไปยัด NPC กันหมดอะ ในกิจกรรมนี้ผมบอกอย่างหนึ่งเลยไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า NPC ไม่หายไปไหนนะ ก็มีน็อต4แฉกอีกอย่างนะครับ ผมขี้เกียจหาแล้ว เสียเวลานะครับน็อต4แฉกอันนี้ก็ hemp seed นี่แพงมากๆนะ ก็ลองไปหากันทำดูนะ แล้วก็ hard aluminium alloy นะ ก็ลองหาแบบที่ผมหาแบบเมื่อกี้นะครับ ว่ามันใช้อะไรทำมั่งหรือก็ไปดูที่โต๊ะ craft นั่นเอง มันขาดเหลืออะไรเดี๋ยวมันจะบอกนะครับ ว่าเราต้องหาอะไรมาใส่ให้มัน ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนั้นอ่ะ คุณผู้ชมเอาไปขายให้หมดเลยครับ มันตอนนี้ราคาขึ้นหมด เพราะว่าคนแห่กันมาซื้อแล้วก็เอามาให้ NPC แบบผมนะ ตอนนี้กลับมาในเรื่องเหมือนเดิมต่อนะครับ ตัวนี้คือของปลาฝนนะครับ ผมจะให้น็อตนะครับ 40,000 โอเค 40,000 เดี๋ยวเราดูนะว่าตัวนี้ให้อะไร เมื่อกี้ให้ตัวของแต่งเกาะไปนะครับ อันนี้เป็นให้ของแต่งปืนนะ เดี๋ยวผมจะขอให้อีก สักกองหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ย มันแจกของแต่งปืนนะ ผมขี้เกียจกลับมาใหม่อีกรอบอุ้ยของอันเนี้ยของบ้าน17นะ drop จากบอสหลุมเยอะแยะมากมาย คุณผู้ชมก็เอามาให้มันได้นะ ผมขาดอีก 60,000 ประมาณ 59,800 นะ 59,800 โอเค ไม่เป็นไร เป็น 56,000 นะครับ ผมให้มันไป 61,000 เลยแล้วกัน โอเค 12 อันนะ ไม่เป็นไรครับ เลยแต้มมา 1,700 ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็จะได้ เหรียญ จนเต็มนะครับ ตัวหนึ่งมันก็ให้เหรียญเยอะมากๆนะ ผมขอไปช้าๆนะ เพราะว่าเผื่อแบบคนที่ยังไม่รู้จริงๆนะ คลิปที่แล้วผมก็ทำรีบมาก ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะ ก็คนที่ไม่รู้ก็สามารถดูได้ครับ ส่วนคนที่รู้แล้ว เอาไปให้คนที่ยังไม่รู้ดีกว่าครับ แชร์ไปให้เขาดู ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆนะ ก็ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวดูๆกันไปนะ ตัวสุดท้ายนะจะอยู่ที่ Snow High นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันให้อะไรนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Snow High กันแล้วนะ NPC ตัวสุดท้ายนี่ก็หายากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ให้ทั้งบูปินของแต่งปืนของแต่งเกราะนะ ตัวนี้ก็จะให้ skill point นั่นเองสุดท้ายแล้ว วิธีดูก็กดซูมไปแบบผมนะครับ ก็จะเจอ NPC แอบอยู่ใน map นั่นเองเห็นไหมครับ จุดสีฟ้าใน map เดี๋ยวเราเอาไปให้มันกันนะครับ มันอยู่บ้านตรงนี้นะครับ ด้านล่างของ map เลย ก็ตัวนี้ให้ skill point นะ เราก็ให้มันไปก่อนครับ ผมจะให้แค่กองเดียวก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็น skill point นะให้ที่หลังก็ได้ครับ เพราะว่าผมยังไม่ต้องการนะ ผมต้องการแค่ของพวกบูปินของแต่งปืนของแต่งเกราะเท่านั้นก่อนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมเอามาทำให้ดูนะครับ ว่ามันได้อะไรนะ ผมก็มาแบบเรียงตัวให้เลย ก็ ถ้าเกิดคุณผู้ชมแข่งแต้มกับเขาเพื่อจะเอาบูปินตรงนั้นด้วยนะ ตรงในอันดับนะ ผมแนะนำให้มาส่งให้ครบทุกตัวนะ เห็นไหมนี่ผมส่งแบบว่าครบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังให้ไม่ครบ100,000แต้มนั่นเอง ก็คือค่อยมาไล่ให้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบกิจกรรมนี้ NPC ไม่หายไปไหนนะครับ ก็ ลองเอามาให้กันนะ ส่วนอย่างต่อไปนะครับ ที่ผมจะไปทำกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปช่วย ตัวประกันหรือยิงทหารนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องพูดก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมเนี้ย มันก็จะมีแต้มตันด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรายิงทหารแต้มครบแล้วเหรียญมันก็จะไม่เด้งให้เรานะครับ ส่วนเราจะได้แต้มจากตรงไหนบ้าง ก็คือ1เลยครับ ยิงทหาร ตามแมปนะครับ แค่ตัวใหญ่เท่านั้นนะ ถ้าเกิด เป็นตัวเล็กจะไม่ได้เหรียญนะ ต้องเป็นตัวที่ว่าใส่หมวกแบบนี้นะครับ ถือบอมหรืออะไรเงี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ ที่มันยืนอยู่ตามแมปนะครับ คุณยิงคุณจะได้3เหรียญนะ อันนี้มีแต้มตันนะครับ ถ้าเกิดเหรียญมันไม่เด้งแล้วก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องไปหามันแล้วครับ วันนี้คือคุณผู้ชมทำครบแล้วนั่นเอง ก็ เมื่อกี้ที่เราส่งของให้ NPC นะ เมื่อครบ 100,000 เหรียญ 100,000 แต้มแล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้อง ไปให้มันต่อนะครับ เพราะว่ามันตันแค่ 100,000 แต้มนั่นเอง ต่อไป เรามาพูดกันต่อในเรื่องนี้เลยครับ ที่ผมให้ยิงในตัวนี้ครับ มีแต้มตันใช่ไหม ตัวนี้ก็จะได้3เหรียญนะครับ ส่วนไอ้เครื่องอันนี้ก็จะได้ประมาณ 7-8 เหรียญนะ ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ เราก็มีวิธี ไปหาได้ก็คือ1นะครับ ยิงทหารตัวนี้นะครับ 2 เครื่องอันนี้นะครับ 3 รถที่ว่าวิ่งตามแมปนะครับ เป็นรถบรรทุก อันนี้ก็จะได้เป็น10เหรียญเลยนั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะ ง่ายสุดเลย ช่วยตัวประกันนะ ตามแมปนะครับ มันก็จะอยู่แอบซ่อนอยู่ในแมปนะ ของแมป Snow High ผมมาที่นี่เพราะว่าผมขี้เกียจกลับไปแมปอื่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าตัวประกันเป็นยังไงนะ ตัวนี้ก็จะคุ้มมากๆเลย ตัวละ1เหรียญนะ คุณผู้ชมไม่ต้องแบบว่าไปยิงทหารหรืออะไรก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่างช่วยตัวประกันก็ทำตามผมเลย ง่ายมาก แค่กดคุยอย่างเดียว ผมแนะนำให้ไป Snow Mount Snow นะครับ ค่ายด้านบนตัวประกันเยอะมากๆครับ ก็ ลองไปหากันดูนะ ทีนี้เดี๋ยวผมไปพูดอย่างสุดท้ายกันดีกว่า อย่างสุดท้ายก่อนไปถึงอย่างสุดท้ายนะ ก็ทุก6โมงเย็นนะครับ หรือประมาณ6โมงเย็นนั่นเอง ก็จะมีเครื่องตัวนี้มาอยู่ในกิลด์นะ คุณผู้ชมก็ต้องไปกดพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ต้องใช้2คนกดถึงจะได้ เหรียญขึ้นมานะ เครื่องหนึ่งจะได้10เหรียญนะ กดประมาณ6เครื่องนั่นเอง คุณผู้ชมก็จะได้60เหรียญเลยนะ เห็นไหมผม หาพื้นฐานของกิจกรรมมาให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกลงไปอันสุดท้ายนะ อันสุดท้ายก็ยากนิดหนึ่งครับ แต่ว่า คุณผู้ชมต้องมีปืนระเบิดหรือปืนไฟอะไรด้วยนะ ตรงนี้ก็จะใช้ทองนิดนึง แต่ว่าคุ้มมากๆนะ เอาไปแลกบูปินตรงนี้นะ หรือแต้มเหลือก็ เอามาแลกบูปินตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมผมแต้มเหลือผมแลกได้30อันเลยนะ ใช้แค่30ตะวันเอง โหแบบคุ้มมากๆนะ ก็จะลืมไปเปิดเครื่องกันด้วยนะครับ ทุก6โมงเย็นหรือประมาณ6โมงเย็นเกือบ1ทุ่มนะ มันก็จะหมดแล้วนะ คุณจะเสียหายแต้มไป60แต้มเลยทีเดียว คุณผู้ชมก็อย่าพลาดกันแล้วกัน ส่วนอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดนะ <coughs> กิจกรรมพวกนี้มันมีเฟสอยู่นะครับ เฟสแรกนะครับ ทุกคนต้องช่วยกันทำนะ ยิ่งทำเร็วเฟสต่อไปก็ยิ่งมานะ นี่เห็นไหมมันบอกอีก17ชั่วโมงเฟสต่อมาก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดแต้มยังไม่ถึงที่กำหนดนะครับ ที่แบบคนในเซิร์ฟมันไม่ค่อยทำอ่ะ มันก็จะอยู่ยาวเรื่อยๆนะ คุณก็จะได้แบบแลกบูปินแบบแทบทุกวันอ่ะ แต่ก่อนกิจกรรมพวกนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ไม่มีคนรู้จักผมทำเป็นเดือนเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะแล้วกิจกรรมมันเร็วนะครับ ภายใน1อาทิตย์มันก็จะหมดแล้ว คุณรีบทำรีบ กอบโกยบูปินให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่ากิจกรรมเนี้ย ยิ้มเลยครับสายฟรีอย่างเราแบบว่า ผมแนะนำเลย ให้ไปหาเถอะ ถ้าเกิดคุณจะเป็นสายฟรีคุณก็ต้องขยันนิดหนึ่งนะ ผมจะเลือกยิงแค่ตัวใหญ่อย่างเดียวนะ ตามแมปเห็นไหม เฟสต่อไปนะครับ เฟสต่อไป ถ้าเกิดมันครบแล้ว มันก็จะมี พวกทหารเดินเป็นขบวนเยอะๆนะครับ แบบ เดี๋ยวผมหาตามรูปให้นะครับ มันจะมีรูปอยู่เดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มันยังไม่มานะ ก็จะเป็น กิจกรรมที่แบบว่าเป็นแรนดอมเวลานะ อันนี้คุณสามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ มันจะสมมุติมันมาวันละ3รอบเงี้ย ถ้าเกิดคุณแข่งติดอันดับนะครับ มันจะได้อันดับไม่เยอะหรอกครับ คุณเอาประมาณรอบละ40-50เหรียญก็ได้ครับ แต่ว่าคุณต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่ากิจกรรมไอ้ทหารอันเนี้ยมันจะมี2อย่างนะครับ ก็คือทหารบุกตามแมปนะครับ กับทหารบุกตามแคมป์ ทหารบุกตามแคมป์นี่จะมีแค่รอบเดียวนะ คุณผู้ชมต้องจัดเต็มที่สุดนะ ส่วนไอ้พวกทหารที่บุกตามแมปนะ คุณผู้ชมลงได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมว่างทั้งวันเนี่ย รอแบบ มันมาบุกตามแมปนะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปแย่งกับใครก็ได้ครับ ไม่ต้องเอาที่1หรอก เพราะว่าการจะได้ที่1นี่เปลืองปืนมากๆนะ คุณผู้ชมไปจัดเต็มกับพวกทหารมาบุกตามแคมป์ดีกว่า มันก็จะเป็นเฟสต่อไปนะ คุณผู้ชมก็ ลองไปทำกันดูนะ ผม ก็พูดได้แค่นี้นะ เพราะว่า เฟสต่อไปมันยังไม่มานั่นเอง ผมก็พูดให้คร่าวๆก่อนนะ มีทหารบุกตามแมปกับทหารบุกตามแคมป์ ผมจะพูดมาอีกรอบนะครับ แมปเนี่ยมันจะ ลงได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างพอแล้วก็เจอมันนะครับ มันจะฟุกแล้วคุณจะได้อีก100แต้มเลยนะครับ หรือ100เหรียญทองนั่นเอง แล้วก็กิจกรรมทหารนะ ไอ้ที่ว่ามันบุกตามแคมป์อ่ะเราต้องไปกันแคมป์นะครับแล้วก็ได้อีก100เหรียญเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณติดอันดับหนึ่งนั่นเองแต่ถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ แค่ไปยิงก็ได้30เหรียญแล้วแล้วถ้าเกิดคุณติดอันดับอีกคุณก็จะได้ประมาณอีก50-60เหรียญก็ไปแข่งกันเอาเองนะตรงนี้ ก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามมาคลิปนี้ผมสร้างใหม่เพื่อให้คนที่ยังไม่รู้หรือคนที่รู้แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆ ที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้ ดูกันนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะแล้วก็ของฟรีทั้งนั้นเลย ลองไปแลกหากันดูนะแล้วก็ ร่วมกิจกรรมอันนี้แจกบูปินรัวๆครับลองไปทำกันดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม